ฮะร้านนี้ไม่ได้มีตำนานอะไรหรอกครับเกิดขึ้นมาช่วงโควิดเนี่ยแหละ เป็นถึงนักธุรกิจผู้รับเหมาก่อสร้างในธุรกิจยางพาราเป็นเจ้าของร้านเพชรนะ คุณจะเชื่อไหม <coughs> ถูกพิษโควิดครั้งจะธุรกิจเจ๊งหมดเลยตั้งแต่โควิดรอบแรกแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ไม่เคยท้อถอยฮะเคยอยู่แต่ในห้องแอร์เคยจะทำโปรเจกต์เยอะมาขายส้มตำจานละเท่าไหร่
อืม
50 บาท
50 บาทเมื่อก่อนจับเงินวันละเท่าไหร่
50 บาท
วันละล้าน
วันละล้าน
วันละล้านน่ะ
ทุกวันนางเห็นเงินล้านผ่านมืออยู่ทุกวันทำไปทำมาชีวิตต้องมาเหลือเงินจับเงิน10 บาทขอต้อนรับคุณนวลจันทร์สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนวลจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
นี่เปิดร้านส้มตำมาแสดงว่าเพิ่งปีที่แล้วเอง
ใช่ค่ะ
ธุรกิจที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้าง
ก็ทำอย่างที่คุณมดดำว่าก็มีทั้งก่อสร้างมีทั้งยางพารา
ยางพาราที่หนองคาย
ใช่ค่ะที่บ้านเกิดเป็นคนหนองคาย
อำเภอ
อำเภอโพตากค่ะ
โพธิ์ตากนะฮะปรากฏว่าก็คือโอเคตรงแถวนั้นหนองคายบึงกาฬมันต้องปลูกยางพารากันอยู่แล้วเต้งก็ปลูกยางพาราเขา
จ้ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
กี่ไร่
ก็ทำยางอยู่40ไร่แล้วก็มีปาล์ม
ตามอีกกี่ไร่
มีแค่20ไร่
โอ้โหอีกแค่ 20ไร่
ก็60 ไร่แล้ว นะฮะ
แล้วก็ที่นา30ไร่นี่ที่ข้าวมามีเป็นข้าวของพ่อกับแม่ทำเองเลย
โอ
อ๋อทุกอย่าง
อ๋อมาจากที่บ้านตัวเองเลย
้
ใช่
ของ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ
อ๋อนี่คือของที่บ้านหมดเลย
้
ใช่ค่ะ
ก็คือปลูกเองหมดเลยก็คือจากสองมือสองไม้ของบ้านเราที่บ้านหนองคายเราเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าอยู่ดีร้านเพชรก็เป็นเจ้าของเปิดร้านเพชรชื่ออะไร
ค่ะ กิจเพชรชนะจิวเวลรี่
ขายที่ไหน
ขายที่คลองหลวงค่ะ
คลองหลวงก็เป็นร้านเพชรขายได้วันละเท่าไหร่ชิ้นหนึ่งเพชรของคุณเพชรขายชิ้นเท่าไหร่
เปิดร้านเพชรคลองหลวง
ก็อย่างแหวนเนี้ยก็วงหนึ่งก็3-4 หมื่นถึงสร้อยคอแล้วก็พาร์ทล้อมเพชรก็เซตหนึ่งก็อยู่ประมาณ7-8 แสน
7-8 แสนก็เคยขายของมาก่อน
ค่ะ
อืม
โคอะไรอีกรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้างก็โครงการหนึ่งก็อย่างหลังหนึ่งก็ตึกอพาร์ตเมนต์หนึ่งก็4-5 ล้านสมัย20 ปีที่แล้ว
สมัย20ปีที่แล้ว4-5 ล้าน
ปรากฏว่าคุณคิดดูนะฮะชีวิตคนเราคุณเคยเห็นเงินล้านมาตลอดกี่ปี
ก็10 20 ปีได้
20 ปีทุกวัน
ใช่ค่ะ 20ปี
เงินล้านผ่านมือทุกวัน
ค่ะ
เคยมากสุดกี่ล้าน
ก็เคยมากสุดก็3-4 ล้านที่วันเดียว
โอ้โห
ต่อวันนะ
ต่อวัน
3-4 วันวัน
อืม
วันหนึ่งจากคนเคยสั่งคนงานเคยมีคนงานมากสุดกี่คน
เดียว
ถ้าทำก่อสร้างก็100 กว่าคน
100 กว่าคน
ว้าว
ตายละ
ยังไม่รวมร้านเพชรยังไม่รวมคนที่ไปทำสวนยางพาราสวนปาล์ม
ไม่
ค่ะ
ยังไม่รวม
รวม อืม
เป็นคุณนายอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เป็นคุณนายอ่ะ ปรากฏว่าอยู่ดีๆโควิดมาทีเดียวหมดเลย
<laughs> ก็ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ก็
เพชรขายไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคืนก็ไม่ได้เพราะมันเราซื้อมาเป็นเม็ดๆใช่ค่ะซื้อขาดมาค่ะ
ซื้อขาด
ก็ทำไงก็ได้ไม่มีงานทำเพราะทุกอย่างก็ปิดห้างก็ปิดโอท็อปที่เคยไปออกบูธก็ปิด
ค่ะ
อืม
ก็หยุดทุกอย่างลูกน้องก็บอกว่าเจ๊ไม่ทำผมก็ตายแน่ผมไม่มีกิน
เออ
อืม
เจ๊ทำอะไรก็ได้ไม่ตอนนี้ไม่มีอาชีพที่ทำได้ก็มีขายของกิน
อืม
ก็ส้มตำ
แล้วเกิดส้มตำในปีที่แล้วเลย
ใช่ค่ะโควิดเลยที่นอนกันอยู่10 กว่าวันที่ทุกอย่างปิดอะค่ะก็คิดเลยก็ทำเลย
ค่ะ แสดงว่าเป็นคนตำส้มตำอร่อยอยู่แล้ว
มันอยู่ในสายเลือดอะเป็นคนอีสาน
เพราะคนอีสาน
อีสาน
ใช่
ก็ได้ตัดสินใจขายส้มตำมันซะเลยวันแรกที่ขายถามหน่อยเป็นยังไงบ้างมีเมนูอะไรบ้างขายได้เท่าไหร่
ใช่ วันแรกก็ขายแต่ส้มตำกับน้ำตกอะไรเล็กๆน้อยๆก็ขายได้วัน1,000
ค่ะ
กว่าบาท
1,000 กว่าบาท
1,000กว่าบาท
คุณดูนะจากคนที่เคยเห็นเงินล้านอะ
เออ
คนเห็นเงินล้านคุณคิดว่าเครื่องเพชรอะอย่างน้อยแหวนวงหนึ่งหมื่น20,000 30,000อยู่แล้วถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็ต้องได้อยู่ละอืม
จากคนเคยเห็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกลายเป็นต้องมาขายของจานส้มตำจานละ30 บาท50 บาทไก่ทอดจานเท่าไหร่
ไก่ทอด60
60เฮ้ย
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูก็ถ้าแรกๆช่วงก่อนโควิดจะขายแค่50แบ่งกันกิน
อืม
ทุกคนแย่หมดแบ่งกันกินจนตอนหลังมาเจอต้นหอมผักชีโล200เจอพริกแพงๆก็เลยขอปรับกับลูกค้า
เออ
ขึ้นหน่อย
6-70 บาท60 บาทต่อเมนู
คุณดูสรุปเอาพนักงานร้านเพชร
ค่ะ
มาช่วยกันตำส้มตำ
ใช่ค่ะ
ขายดีขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
คุณดูดิ คุณดู แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณบอกคุณไม่ได้ตกใจหรอกที่มันจะต้องกลับมาทำขายส้มตำเพราะชีวิตก็เคยเป็นสาวโรงงานมาก่อน
ใช่
ยังไงชีวิต
ก็เคยก็ลูกชาวนา
อันนี้ตำให้ละอ่ะ
ก็ลูกชาวนาพ่อแม่ก็ลูกชาวนาปากกัดตีนถีบมาทั้งชีวิตอ่ะ
อืม
จนเราก็ทำไงก็ได้ให้มีตังค์
จนพอมีตังค์ปุ๊บเจอโควิดอีก
ให้ ใช่ค่ะ
ก็ไม่อายที่จะทำกินเพราะปกติเขาเป็นคุณนงคุณนายขายพวกไก่ไปใครก็จะกล้ามาตำส้มตำไม่มีทางแต่คุณคิดยังไงคะตอนนั้น
ไม่อายค่ะ ก็คิดว่าเงินอ่ะ มันคือเงินเหมือนกันอ่ะแล้วมันได้กินอ่ะ
อืม อืม
วันแรกเราก็ขายไม่ได้คิดอะไรค่ะก็คือขอให้
ลูกน้องมีงานทำ
ใช่ลูกน้องมีงานทำก็ไม่ต้องมาหวังค่าแรงขอแค่ได้กินทุกวัน
อืม
อืม
มีกินไปวันๆพอแล้วชั่วโมงนี้เพราะมัน
อืมอืม
อืม
ไม่มีอะไรจะกิน
อืมอืม
ก็กินกันไปขายกันไปพอขายกันไปเสร็จปุ๊บก็มันดีขึ้น
ดันขายดีขึ้นมาอีก
อ
ใช่ค่ะ
ืม
จริงเหรอมากายขายดี
ลูกค้าบอกว่า <laughs> อย่าปิดร้านนะอย่าหยุดนะ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มลูกค้าบอกว่า
ขอให้ขายเถอะ
พี่ลุกขึ้นมาตำส้มตำให้หนูกินเลยนะ
จริงเหรอ
ถ้าพี่ไม่ตำหนูจะกินอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยค่ะต้อง
ทุกวันจาก
4 ทุ่ม
ปรากฏว่านางไม่ได้กินอะไรเลย
ซื้อกลับบ้าน
วันนี้ผ่านไปจะครบรอบปีมั้งโควิดเราเริ่มล็อกดาวน์กันเดือน
ค่ะ
ใช
มีนาคม
ค่ะ
่
นั่นแหละเริ่มเกิดขึ้นตรงนั้นจะครบปีเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ
ณบัดนาวยังไม่ถึงปีเลย10 เดือนเนี่ยมีกี่สาขา
มี3 สาขา
3 สาข
ว้า
อุ๊ย
า
ย
คุณพระคุณเจ้าจากวันพันกว่าบาทมี3สาขาเลยตอนนี้
ลูกน้องตอนนี้ตำส้มตำกี่คน
ลูกน้องก็ตำส้มตำมีที่บ้านอยู่4 คนแล้วก็ที่สาขา2อยู่101ก็มี4
เออ
คน
อืม
และสาขา3
สาขา3ลูกชายทำอยู่มีอยู่2 คน
โอ้โหมี3สาขาภายในเวลาไม่ถึงดึบ1ปี
อืม
อร่อยไหมคะ
อ่ะส้มตำไทยว่าเด็ดแล้วแล้วเมนูอื่นไหนอยากนำเสนอเมนูไหนคุณพี่ไหนเล่าสิคะว่าเมนูไหนที่ร้านคือเด็ดไม่เหมือนใคร
อร่อย
ก็จะมีไส้กรอกอีสาน
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
อร่อยจริง
ไส้กรอกอีสาน
ยังไง เด็ดยังไงร้านเราไส้กรอกอีสาน
คุณนี่คะคุณคะคุณ
ไส้กรอกอีสานเราก็ พยายามหาสูตรทำเองแล้วก็
อันนี้ทำเองเหรอ
ใช่ค่ะมีทำเองไก่ย่างก็หมักเองทำเอง
จริงเหรอคุณพี่
อืม
ค่ะแล้วก็คอหมู
อ่ะเดี๋ยวลองทานไส้กรอกอีสานดูหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
กินกับหอมแดงหน่อยเนาะหนูเนาะ
ค่ะ
เป็นไงคะหนู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ก็เอาตอนแหละ
เป็นไงคะ
ไส้กรอกอีซี่นางเลิศนะมีความเปรี้ยวหอมหมูนะหนู
แต่ส้มตำนางยังเลิศเลยเนี่ย
จานเท่าไหร่นี่พี่
อันนี้60ค่ะ
60 บาท
60 บาทมูลค่าดีด้วย
แล้วร้านเพชรยังอยู่ไหมเนี่ยทุกวันนี้
ร้านเพชรไม่ได้เปิดแล้วค่ะ
ปิดเลยว่ะ
ค่ะ
โอ้ย
นางไม่ขายแล้วเพชรนางมาขายส้มตำ
อ๋อ
อันนั้นส้มตำอะไรเหมือนส้มตำมะม่วงเลยอ่ะแม่
ปู
ค่ะเป็นไทยปูมะม่วงค่ะ
เอาเหรออันนี้เท่าไหร่คะอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็แค่50 บาทค่ะ
จุดเด่นของเรามะม่วงใช่ไหมมะม่วงอะไรแม่
อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นอ่อนค่ะ
อ๋อถึงว่าสีมันสวยเนาะ
อืม
ค่ะ
ไหนชิมสิ ว่าแซ่บจริงไหมไม่ใช่ว่ามาพูดขายของเฉยๆนะ
โอ้
พวกเป็นไงครับ
คำเล็กๆเนาะ
แซ่บมาก
เหรอคะ
เบรกก่อนจะไม่รู้ขอกินแต่ส้มตำนางอร่อยทำไมไม่เหมือนที่อื่นจริงๆอ่ะ
มันอันนี้อร่อย
อร่อยใช่ไหม
รอโอเคเดี๋ยวจิ้ม
ตำมะม่วงอร่อยเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาถามเมนูเด็ดๆอีกค่ะ
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี
กลับมา
เราเชื่อเลยครับว่าร้านอาหารที่อร่อยอร่อยทุกร้านจะต้องใช้พริกไทยตามือ
ค่ะ
จะต้องใช้เครื่องเทศของง่วนศูนย์เนี่ยนะฮะวันนี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์และพริกไทยตามืออยู่คู่ครัวไทยมากว่า 60 ปีคุณลองดูนะฮะเอาแค่ผัดข้าวผัดอันนี้คือข้าวผัดปลาร้า
ค่ะ
ใส่แค่พริกไทยตามือเข้าไปนิดนึงโอ้โหมันจะรสเลอ perfect
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเวลาหมักหมูหมักไก่หมักอะไรขอบอกเลยของง่วนศูนย์เนี่ยเขาดีที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ในประเทศตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันดีที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ร้านเพชรทำยังไง
ร้านเพชรปิดค่ะ
ปิดไปเลย
อุ้ยตาย อย่างนี้ถ้าเกิดจะให้กลับไปขายเพชรอีกเอามะ
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ขายส้มตำดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้เขาพูดมาดามฟังบอกคุณมาดามเวลาจะขายเพชรเราจะต้องมีเงินทุนลงทุนเป็นล้านๆกว่าจะได้เงินคืนมาเ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
มื่อไหร่ไม่รู้แต่ถ้าสมมติเราทำกับข้าวอร่อย
ใช่ค่ะ
เราลงทุนแค่1,000 2,000เราเห็นเงินหมื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สักพักหนึ่งเราเห็นเงินแสนสักพักเราเห็นเงินล้าน
จริงค่ะ
ล้าน
จริงค่ะ
ถูกป่ะ
จริงค่ะ
ร้านเพชรมันผ่านมือมาเยอะ
ค่ะ
มันก็ออกไปเยอะ
ใช่ค่ะรายจ่าย
แล้วเพชรที่เคยซื้อไว้ตอนนั้นทำไง
ก็มีปล่อยขายราคาถูกมั่งแล้วก็มีเก็บติดติดมั่งนิดนึง
มาเอาดีทางด้านน้ำส้มตำเขาบอกเด็ดขนาดไหนรู้ไหมอ่ะกลายเป็นว่า ที่เมื่อกี้นางบอกนางมีสวนยางพารา
เออ
นางทุกวันนี้นางเอา30ไร่ของนางมาปลูกข้าวเหนียวของนางเอง
แล้วไม่ต้องขายเอามาขายที่ร้านเองเลย
ไม่ให้พ่อไปขายที่ไหนให้เอามาขายที่ร้านนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณจะเชื่อไหมฮะว่าวันนี้ส้มตำของนางเนี่ยถือว่าไปเป็นส้มตำขึ้นห้างเจ้าแรกๆแล้วด้วย
ค่ะ
นี่
ทำไมมันถึงจะเป็นส้มตำขึ้นห้าง
แบบนี้ส้มตำพื้นห้าง
นี่
ก็คือลูกค้าจะมาสั่งกลางคืนเนี้ย3-4
อะ
ทุ่มร้านก็ปิดแล้วค่ะ
อืม อืม
ก็ลูกค้าบอกว่าพี่ลุกขึ้นมาตำเลยนะพี่ทำไงก็ได้ถ้าพี่ไม่มาตำหนูไม่มีส้มตำ
อืมอืม
กินอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เกิดแนวคิดว่าทำยังไงจะมีส้มตำให้ลูกค้าได้ทาน 24 ชั่วโมงใช่
กิน 24 ชั่วโมง
เออ
ค่ะ
ก็ไปเลยที่ดูคุกเลยกลับ
ใช่ค่ะ
กูได้เดียมาก
ไปทุกอย่างน้ำเนิ้มปรุงหมดแล้วข้างในไปคลุกเอาได้เลยแซ่บเหมือนต้นฉบับ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ขายจานเท่าไหร่
โอ้ตาย
อันนี้รู้สึกขายอยู่39
ฮะ
39 บาท
ฮะ 39 บาท
39 บาทเลิศมาก
ขายอยู่ 39อย่างหมูฝอยหมูเปื่อยขายเท่าไหร่
39 ขาย60ค่ะ
ขาย60 บาทนี่นะฮะ
ไม่พอนะเขายังมีเนี่ยส้มผักนะคน
มี
ใช่
อีสานถ้ารู้จักจะมีส้มผักนะอย่างนี้เท่าไหร่จะส้มผักเนี่ย
ใช่ นี่นี่นี่
ส้มผัก35
โอ้โหลดจังเลยเนาะ
โอ้โห ราคาดีมาก
หนูกลับมากี่โมงหนูฉีกกินส้มตำส้มผักหมูทอดได้เต็มที่
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเด็ดสุดแม้กระทั่งปลาร้าบอง
ค่ะ ค่ะปลาร้าสับค่ะ
ก็ทำ กี่บาท
ปลาร้าสับ25ค่ะ
ปลาร้าสับ25 บาทบางทีซื้อไปใส่บาทได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ราคาแค่นี้ซื้อไปใส่บาทได้เลยนะเนี่ย
โอ้
ค่ะ
นะที่สำคัญเขาบอกลองกินดูข้าวผัดปลาร้านี่มันแซ่บบอก
แมนค่ะแซ่บคักค่ะ
มันแซ่บยังไง
<laughs> ก็ทำน้ำคลุกขึ้นนี่ค่ะน้ำปรุงเรามีน้ำปรุงนะคะนี่เขย่าเขย่าแล้วก็สามารถเอาข้าวแล้วก็ ผักที่เราชอบผัดได้เลย
นี่ใช่ไหมข้าวผัดปลาร้า
ใช่แล้ว
หนูขอชิมหน่อยนะ
ใช้กับน้ำปรุง
หนู
หนูจะดูซิว่ามันจะแซ่บสิ่งที่พี่พูดจริงไหม
ค่ะใช้น้ำปรุงรส ค่ะ
ชิมแล้วนะ
หนูจิ้มหนูแดกขนาดนั้นลูก ว้าว
อร่อยไหมคะ
เป็นไงคะ
ปลาร้านุ่มมากอ่ะ
นี่หนูพูดจริงหรือพูดอย่างนี้ทุกร้านครับ
หอมขึ้นจมูกมากต้องเคี้ยวก่อนเพราะเกิดไม่เคี้ยวพูดเดี๋ยวไปหาว่าหนูตอแหลอีก โฆษณาเกินจริงอร่อยอันนี้อร่อยไม่เหม็นคาวด้วยข้าวผัดปลาร้าเลิศ
<laughs> เนี่ย
เอออร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ส้มตำเขาอร่อยจริง
เออเนี่ยตะกี้คิงก็ครึ่งจะ
การันตีค่ะ
หมดจริงๆอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
เลิศจริงๆ
ค่ะ
ฝากร้านซะหน่อยร้านอยู่ไหนอะไรยังไง
ร้านอยู่ที่ หมู่บ้านเหรียญ Natural Home นะคะอยู่ที่ตลาดไทยค่ะแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของทางเดอะมอลล์ค่ะที่รับส้มตำแพ็คของเราวางขายที่กูเม่ของเดอะมอลล์ทุกสาขาทั่วประเทศ
อืม โอ
มีขายนะ
ค่ะ
้
โอ้เลิศ
เริ่ม
ว้าว
นะ
กุมภานี้ค่ะเริ่มกุมภานี้ไปซื้อได้
เริ่มกุมภานะยังไม่ขาย
กุมภามีที่กูเม่มาร์เก็ต
เลยค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ไฮโซจังเลยส้มตำวางห้างแล้วนะ
เก่งมาก
ค่ะ
ดูดิ
เลยอ่ะ
ทานได้24 ชั่วโมงเลยค่ะลูกค้า
ทุกวันนี้รับเหมาก่อสร้างเขายังไม่ค่อยมีให้รับเหมาหรอกถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันนี้คนเราอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าไงฮะเจอวิกฤตโควิดตัวเองก็เคยมีมาแล้วล่ะเงินที่ผ่านมือไปล้าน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 
ค่ะ ค่ะ
เจอวิกฤตเราไปเริ่มจาก10 บาทวันนี้เราเห็นเงินล้านไหม
ถ้าถามว่าถ้าขายไปตลอดเนี่ยน่าต้องเห็นค่ะ เพราะว่าส้มตำแพ็คถ้าส่งวันหนึ่งถ้าส่งวันหนึ่งก็5,000กล่องเนี่ย
โอ้โห
ก็เห็นเงินแล้วนะคะ
ส้มตำแพ็ค 5,000 กล่องต่อวันพี่เอ๋ย
ค่ะ
หยุดขายเพชรได้ดีแล้วพี่จ๋า
ค่ะก็ขายส้มตำนี่แหละดีแล้วค่ะ
วันละ 5,000 กล่อง
เพราะอย่างน้อยก็ต้องกินนะคะต้องทาน
คูณเลยค่ะกล่องละ39 บาทคูณ 5,000 ต่อวันเลยค่ะ
ค่ะเราสามารถผลิตแล้วก็ขายได้แล้วก็ส่งได้
ทันใช่ไหม 5,000 กล่องต่อวัน
ทันค่ะ
ท่านผู้ชมไปถามตัวเองแล้วกันโควิดไม่รู้มันจะจบสิ้นเมื่อไหร่ เราลองถามตัวเองเราทำอะไรอร่อยวะ
อืม
พ่อแม่เราทำอะไรอร่อยวะ
อืม
เรามีที่ดินเห็นไหมนางก็อยู่กรุงเทพเหมือนเราเนี่ยแหละแต่นางมีที่ดินหนองคาย วันนี้ถึงบอกว่าอะไรที่เป็นออร์แกนิกคนกำลังจะโหยหา
คนชอบ
อืม
คนกำลังจะโหยหาให้ตอบเป็นอภิมหาเศรษฐียิ่งคนอภิมหาเศรษฐีมันยิ่งกลัวตาย
จริง
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ทุกคนกำลังวิ่งหาออร์แกนิกดูตัวเขาสิฮะ อยู่ร้านเพชรเป็นเจ้าของกิจการมากมายวันนี้เป็นแม่ค้าส้มตำแล้วก็บอกว่าลูกก็ขายส้มตำไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกเรียนจบก็มาขายส้มตำแล้ว
ใช่
ค่ะ
ทุกคนลูกน้องไม่มีการขายเอาใครออก
ค่ะ
ลูกน้องอยู่ครบ เอาลูกน้องมาเพิ่มด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะก็ใครอยากเปิดสาขาเราก็ให้ไปเปิด
มาขายส้มตำ
อยากใครอยากเปิดสาขาลูกค้าคนไหน
ขยาย
ไม่ห่วงด้วย
ไม่ห่วงค่ะให้สูตรให้ไปทำมาหากินเลยค่ะจะได้รวยๆกันทุกคน
โอ้โหใจบุญ
อ่ะแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาร่วมรายการแฉฝากร้านสักนิดนึงก่อนปิดรายการจ้ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะฝากร้านอีสานบ้านเหรียญนะคะที่ตลาดไทยนะคะ search ไปตามเบอร์กับเพจนะคะจากบริษัทผักดองโบราณเจ๊นวลจันทร์ค่ะแล้วก็ 0816664441 ค่ะ
ขอบพระคุณนะ
ค่ะ
ไว้ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากค่ะอีสานบ้านเหรียญนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันกับแฉไปกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good night ค่ะ
สวัสดีค่ะ